สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัดไอที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนในส่วนของภาษาในมือถือของเรากันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของมือถือนะครับที่เป็น Huawei นะครับ ก็ส่วนวิธีการและในส่วนของขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของมือถือ Huawei กันของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาในส่วนของมือถือ กันแล้วนะครับในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับที่เขียนว่า setting นะครับ สังเกตง่ายๆที่จะเป็นในส่วนของรูปฟันเฟืองกันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของ setting นะครับ หรือว่าการตั้งค่ากันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้าน ล่างๆสุดกันนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนมาในส่วนของด้านล่างสุดแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า System นะครับ หรือว่าระบบกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า System กันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่า Language and Input กันนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับก็เลือก Language and Input กันได้เลยครับ หลังจากเลือกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า Language and Input กันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า Language and Region กันนะครับ ซึ่งเมนูนี้จะอยู่ทางด้านบนสุดกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกลดครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าLanguage and Region ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของภาษาได้แสดงไว้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าใครยังไม่มีส่วนของภาษาไทยนะครับ สามารถคลิกในส่วนของปุ่มข้างล่างนะครับ ที่เป็น add language นะครับ ก็คลิกไปเพื่อที่จะ add กันได้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะค้นหาได้นะครับ หลังจากที่เรามีส่วนของเมนูภาษาไทยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็เราจะเป็นการเปลี่ยนในส่วนของภาษากันนะครับ ก็ทำการคลิกไปที่ส่วนของ กดในส่วนของภาษาไทยค้างไว้กันนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นอย่างนี้นะครับ หลังจากที่ในส่วนของภาษาไทยอยู่ด้านบนสุดแล้วนะครับ ในส่วนของก็ ขั้นตอนถัดมานะครับในส่วนของ ภาษานะครับก็จะได้ทำการเปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปในวิธีการเปลี่ยนในส่วนของเมนูภาษาสำหรับมือถือ Huawei ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ